สบายดีทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่รับเบิ่งรับชมกันทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญมื้อหนึ่ง เป็นงานกฐินบุญกฐิน คณะญาติโยม จากการนำของหลวงพ่อทองดี สิริปัญโย ได้ นำพาญาติโยมจากกรุงเทพกรุงไทย จากกรุงเทพ มาทอดถวาย กฐิน มาที่วัดอังกุลสมใจ มาทอดถวายกันทุกปี เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถ สร้างอุโบสถหลังใหม่ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็ กำลังผูกคอต่อแขนกันเนาะ คือผูกคอต่อแขน ให้คณะกฐินผู้คน มา ในงานกฐินเพื่อ เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ กำลังใจให้ชาวคณะกฐินผู้คนมา ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน ภาพมืดๆมัวๆก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่ายามคืน ยามคืนภาพมันมืดมัวๆก็ขอโทษขออภัย นี่เป็นการผูกคอต่อแขน อ่า ผูกคอต่อแขนเอิ่นขวัญ เพื่อให้เป็นกำลังใจ ให้ชาวคณะกฐินผู้เพิ่นมา อ่าผู้เพิ่นมาทอดถวายกฐินที่วัด ที่วัดอังกุลสมใจ บรรดาญาติโยม จากการนำของ หลวงพ่อทองดีผู้เพิ่นอยู่ทั้งเพิ่นละทั้งกรุงเทพเพิ่นอยู่วัดดอนเนาะ เพิ่นอยู่วัดดอนกรุงเทพเพิ่นละ ได้นำพาญาติโยม ญาติโยมมาทอดถวายกฐินกัน ที่วัด อังกุลสมใจ เพราะฉะนั้น บรรดา
ตอนนี้ก็ ผูกข้อมือเนาะเชิญ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์มาโอ้ ทำไมก้มลง เรียกขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัวหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย อร่อยไหมคุณหมออร่อยไหม ดูดูหุ่นด้วยเยอะๆหน่อย
เบิ่งบรรยากาศ ยามค่ำยามคืนกำลังผูกคอต่อแขนกันอยู่เนาะช่วงนี้
ดูดูน้ำหนักด้วย
อ่าช่วงนี้กำลังผูกคอต่อแขนกันบรรดาญาติโยม
หุ่นดีขึ้นเยอะเลย
ก็บ่ค่อยมีญาติโยมมาหลายเพราะว่ามางาน
วันนี้ชาวบ้านก็ ผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญโดยม
งานแต่งในบ้านก็มี ทั้งสองหีมู่บ้าน
การได้เรียก
ในปีนี้ญาติโยมบ่ได้มีมาหลาย
อัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยคุณเทวดาคุณพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
มีงานแต่งงานหยังมัน
เรียกขวัญมาสู่เนื้อสู่ตัวของเรา นึกว่าพระด้วยตกใจว่าหันมาทางพระ ให้ขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัว จะมีแต่ความสุขความเจริญได้เส้นนี้ผูกแขน บายสี บายแปลว่าข้าวสีแปลว่าสิริ ข้าวอันเป็นสิริมงคล ผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญเราท่านทั้งหลายมาจากกรุงเทพมาจากสมุทรปราการมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ และชาวบ้านเรียกด้วยความเต็มใจขวัญเอ๋ยขวัญจงมาอยู่กับเนื้อกับตัว เรียกสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ตัวไล่เสนียดจันไรออกไป
อืม
นะ เนื้อหาสาระอาจจะเป็นภาษาถิ่นแต่เป็นเปี่ยมไปด้วยสาระที่เป็นประโยชน์
อ่าฟังเพิ่น
อัญเชิญคุณพระพุทธเจ้าคุณพระ
โฆษกหลวงพ่อผู้เพิ่นมานำเนาะเพิ่นบรรยาย
ธรรมคุณพระสงฆ์
บอกญาติบอกโยม
เทวาอารักษ์ที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ของเขมรขลังนะอืม ของเขมรขลังอย่าลืมให้ขลัง มีชื่อเสียงโด่งดังมีอายุยืนรวยรวย รวยกันทุกคน มีอายุยืนยาวนานจากรวยกันทุกคนได้ยิน เมื่อกี้พระคุณเจ้าเจริญพุทธมนต์ บางบทแถว กรุงเทพก็ไม่ได้ยินไม่เคยได้ฟังแล้วก็มาเราได้มาฟังแถวต่างจังหวัด ไปวัดพระสงฆ์องค์สามเณร ในวัดอังกุลก็ยัง เคร่งครัดในเรื่องของการทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นในการเจริญพุทธมนต์จึงไม่ติดขัด พร้อมด้วยการงานทั้งหลายก็ เจริญรุ่งเรืองนะปีนี้ ข้าวปลาอาหารก็อุดมสมบูรณ์นะอุดมสมบูรณ์ ก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินเงินหมื่นจะได้ขาดแคลนเงินแสนจะได้ขาดบ้าน เงินล้านจะได้ขาดตัวมีเงินแล้วอย่าลืมมาช่วยสร้างโบสถ์นะโยมเนาะ ช่วยสร้างโบสถ์หลังนี้ให้เสร็จเราจะได้บวชลูกบวชหลานเราไม่อยู่ก็จะได้มีที่พึ่ง จะ มีที่พึ่งทางจิตใจรวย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 เงินรวยทองรวยสติรวยปัญญา รวยข้าวรวยของ
กำลังผูกคอต่อแขนกันเนาะญาติโยม
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวจัญไร
ชาวบ้าน ผูกคอต่อแขนในคณะกฐิน เพื่อเป็นกำลังใจแรงใจ
อย่าได้มาก้าวก่ายจะ
ปีหน้าฟ้าใหม่สิได้มาใหม่อีกเนาะ
มีมีความสุขมีความแข็งแรงให้พร
ปีหน้าฟ้าใหม่สิได้มาอีก นั่นละ ประเพณีของชาวอีสานเฮาก็แบบนี้ละ
ไม่สี่เหลี่ยมนี่เป็นเปรียบเสมือนทองขึ้นราคาเส้นหนึ่งก็หนึ่งบาทก็อย่างน้อยก็สี่หมื่นละ
ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ผูกคอต่อแขนให้กำลังใจก็มีกำลังใจ
เส้นละสี่หมื่น จากเงินบาท ก็ ให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป ท่านมาเราก็ดีใจเอออย่าลืมผูกข้อมือแต่ท่านมาเราก็ดีใจ สิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราหาได้จากคนในต่างจังหวัดต่างถิ่นก็คือความจริงใจ ความจริงใจที่มีให้ให้กันและกันเนาะอย่าลืมออกไปก็ช่วยกันช้อนไข่ปลา สอยดาวสอยดาวการกุศล นะ เหมาให้หมดเลยจะได้นอน
ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งไหนก็ให้ได้ดังใจปรารถีนา
ก็ ก็ โชคด
ถ้าปรารถนาไอ้
มือเริ่มจะ
หน้าที่การงานขอให้เจริญรุ่งเรืองไปตลอดนะครับ
เหลืองแล้วล่ะ อืม เป็นการได้สร้างความดีให้บังเกิดมีกับตัวของเรา
ได้เงิน
แล้วก็อนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งพรุ่งนี้ก็ถวายภัตตาหารเช้าเก้านาฬิกาก็จะทอดกฐิน หากว่าใครว่างก็มาร่วมหรือว่าเรามีภาระอาจจะเป็นงาน แต่งหรือว่างานศพก็ทำด้านนู้น ก็ไม่เป็นไรหากว่าเจียดเวลาแบ่งมาร่วมกันก็ ก็ดีเหมือนกันเนาะแบ่งมากันบ้างร่วมกับทางคณะเจ้าภาพแล้วก็ วัดธรรมกายแล้วก็ร่วมทำบุญกัน อืม สุขสมใจสมบูรณ์พูนผลสมบูรณ์ด้วยลาภยศ
ก็ให้กำลังใจ อ่า
อืมสุข สุขกายสมใจไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยจะทำอะไรให้เจริญเจริญ เออ คำว่าไม่เอาบางโอนก็ญาติพี่น้องจะอยู่ที่ไหนที่ใกล้ที่ไกล อืมนะ อ่า อืม
พระอาจารย์ให้สิผูกคอต่อแขนให้โยม อยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขผู้ที่มาทอด ถวายกฐินโอ้ยภาพก็มืดมืดมัวมัวเนาะเฮ็ดจังได๋ขอโทษขออภัยเนาะมันมืด ยามค่ำยามคืน ยามค่ำยามคืนมันมืดก็ขอโทษขออภัยเนาะภาพบ่ชัดบ่เจนก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นี่ละเป็นเป็นประเพณี เป็นประเพณีของชาวอีสาน แขกไปไทยมาผูกคอต่อแขนเอื่นขวัญสูตรขวัญ ผูกคอต่อแขนเพื่อให้กับเป็นกำลังใจ ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุข นี่ละเพิ่นว่า แขกไปไทยมามาเยี่ยมมาเยียนก็
สาธุไงเจียบเรียบว่าไงเจียบ ได้บ้าน ใจก็ มีความสุข ได้ เจริญและปรารถนาสิ่งใดก็ได้จากใจ
ทยอยทยอยกันออกไปแล้วเนาะ ทยอยกันออกไปแน่แล้วกันนี่ พอผูกคอต่อแขนกันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะเสร็จนะ อ่า เขามาบ่หมดทุกคนเออ เขามาหมดทุกคนก็สิแน่น อัดละ หกสิบกว่าชีวิตเนาะ ผู้ที่เพิ่นมา ปีนี้ สิบชีวิต มาทอดถวายผ้ากฐิน เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ ลงมาทางศาลา หลายผู้หลายคนหัวเน็ตก็เหนื่อยเนาะ ขี่รถมืดมือ แต่เช้ายันค่ำจังมาฮอด เบิ่งบรรยากาศรอบๆทางนอกก็จะแม่นสองสอยดาวกันบ่ทางนอก
ปรารถนาทุกประการนะน้องนะ
ครับทีนี้ก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยอย่าลืม
โอ้ยเรา
สอยดาวกันหมดหรือยังใกล้แล้ว
ทุกโศกโรคภัย ขอให้หายไปโดยปริยายมือโอ้ยเราเอาเกิดความสุขความเจริญโตเลย
ไปร่วมสอยดาว ใครเฝ้าของก็ ดูเป้าต้นกฐิน ดูต้นกฐินเฝ้าเฝ้าต้นกฐินด้วยกรรมการ
นี่นะหลวงพ่อผู้นำคณะกฐินมา หลวงพ่อ ทองดีสิริปัญโย
นะ เพราะว่ามีหลายงานก็ช่วยกันดูแล
ผู้ที่นำญาติโยม ทางกรุงเทพ มาทอดถวาย กฐินในปีนี้ ก็ได้หลวงพ่อละเฮ็ดมาทุกปีทุกปีพาญาติโยมมาเฮ็ดมาทุกปี เพื่อมาทนุบำรุง วัดวาอาราม มาเบิ่งด้านนอกโอ้ สอยดาวของสอยดาวหมดแล้วบ่ ว่าสิสอยดาวน้ำเพิ่นนี่หมดก่อนละตัวนี่ยังน้อยๆนี่
ช่วยกันไป พัก ผ่อนตามอัธยาศัย อาคุณญาติโยมสักคุณยืนเนาะบ่ รวมทวีบอล กฐินกนองยบนี้ ยังไงเสเอกก็เมียนเวียก็เจียงวิเลียมัวรวมเนียทอดกฐินของเจ้าภาพมัวปีกรุงเทพ
ของสอยดาว ของสอยดาว
นะมัวปีสมุทรปราการ
ใกล้แล้วใกล้สิหมดแล้วของสอยดาว เออยังบ่หลายยังพัดลมก็ยังบ่ทันออกอยู่พัดลม
มัวปีกรุงเทพมัวปีสมุทรปราการบาน
ออกไปจากเครื่องแล้วเนาะพัดลมนี่เนาะ
เรียกความเจริญมัวเจียสกใจของเยิงนะอาคุณพร โอยเมียนอายุเวงเป็นเฮงเจริญ เมียนจากแก่ก่อน
คณะครู
กมวยคุณกมวยเนีย
คณะครูมีแต่โอ้ย
ไปคุณมาเนีย
มีแต่ได้รางวัลงามๆเนาะ
บ้าน ปกติแต่คุณเนียไปเนียไป
มามารอรออยู่มา
อะไรปลาป๋อง
โทษนะโอย
นะ
ใจไม่ไหวต้องไปเอาอีก
โอยโทษ พ่อ
ว้าว
เพื่อพระเจ้าอีกนะเรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บ
อ่า นี่แล้วทำบุญ
เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดาความเจ็บความแก่ความทุกข์
ทำบุญ อ่าทำบุญเอาเงินเข้าวัดกัน
เราก็รีบสร้างความด
อ่าเอาเงินเข้าวัดกัน
ี
อ่า
สร้างความดีให้บังเกิดมี กับตัวของเรา กับตัวของเรา จ้า สอยดาวไก่และยมไปลุ้นพัดลมออกที่ยัง พัดลม พัดลม หรือ ถ้ายังมองเห็นหลายอย่างปินโต
โอ้ย
ปินโตนั้นดีใส่ข้าวไป
อ๋อ
ท้องไร่ท้องนาใส่ข้าวมาวัดได้บุญ
จบ ปวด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 
ปินโตเนาะ
สาธุสาธุสาธุ
เพราะฉะนั้นก็ ร่วมสร้างความดีให้บังเกิดมีกับตัวของเราเอง บังเกิดมียิ่งยิ่งกับตัวของเราเอง
ญาติโยมมาผูกคอต่อแขนให้ หลวงพ่อ
พี่นัน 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 เอามาจากไหนเนี่ยมามามาแบ่งกัน
จองได้เอ่ยลูกเอาของจองได้เอ่ยจานของ นั่น ไป ปัดพวก เออก็ค่ำคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีใครจะทำอะไรก็ขอให้โชคดี
ฟังโฆษกหลวงพ่อ
พรุ่งนี้อย่าลืมมาร่วมทำบุญต่อนะพรุ่งนี้
ผู้มา นำแล้วมาเป็นโฆษกให้
วันนี้ก็นอนพักตามอัธยาศัยนอนสบายเลย
เพิ่นมาเป็นโฆษกให้
อย่าลืมร่วมบัตร การกุศล
อ๋อเพียงเรียบร้อยแล้วนะวันนี้จัด
บัตรการกุศล อืม
เรียบร้อยแล้วการผูกคอต่อแขน ผูกคอต่อแขนก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย
นั่น จะ ร่วมกันให้ของหมด ของหมดเรากันเลย เพื่อวัดของเรา ก็ วันนี้ก็แบ่งกันพรุ่งนี้ก็มาร่วมทำบุญในเวลาเก้านาฬิกา ร่วมกับทางคณะประธานโยมก็พอดีแหละเลิกแต่งงานเลิก ก็เก้านาฬิกา แต่ไม่เป็นไรเจียดเวลามา แสดงออกถึงความสามัคคีแบ่งแบ่งกันได้ก็แบ่งกันเนาะ ประธานก็ อย่างน้อยเราก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ร่วมอนุโมทนาบุญกัน เพราะว่าทุกอย่างก็มีเหตุมีปัจจัย งานแต่งก็ตามกาลเวลานะ ดูฤกษ์ดูยามส่วนกฐินก็เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน โอ้ปะจะมากกับบ้านกี้จะหน่อย
สุขสันต์วันเกิดไงเกิดเกพอดี
อาจจะมา
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
ไอ้ที่ปวดไอ้ที่เจ็บทิ้งไว้วัดบ้านบ้านกุล
ไปไปปวดเป็นข้างไหน
งับงับเปียกจอเลยอ่ะ
เออ
อาชื่ออาชื่อก็ไปเอ้ยเออตุกร้อยก็มาวัดจอมาพ่อ
โอ้
เราแม่
ใจใจ
โอ้
บาท เนี่ยเคยบานบัวเธอบนเริ่มชนะ นั่นแหละจะได้ทำไอ้เจ้ากอยบานเนี่ยก็มาเธอบนเริ่มชนะกอยบานบนจุนเจริญปรารถนาสิ่ง ปรารถนาสิ่งไหนก็ให้ได้ดังใจปรารถนาหน้าที่การงานก็ให้เจริญ
ผูกคอต่อแขนให้พรกัน
เออ เยอะ ไปบัด
มีคำพูดที่ดีเป็นมงคลคำพูดที่ดี
ที่การงานเจริญรุ่งเรืองเลยพี่น้อง
ให้กำลังใจโดยเวจา ก็
ได้กันแน่
เป็นสิริมงคล สิริมงคล
อันนี้ เนี่ยยังเป้า ยังเป้า
โอ้
เป่าเด้อ
แอน
โยมเพิ่นมาผูกแขนให้เนาะ สาธุอนุโมทนา สาธุสาธุ
ไปเอาบัตรคุณเด้อเราเด้อ
โอ้ยจังหวัดเตียบัดนะเวียนเจ้าบัด
จองได้ลูกเอา
เออปวดปวด
เจียละสนุกสุขสบายอารมณ์อะไรก็มอยនៅ
ในเราก็สนุกสนานกันไปเนาะ
បៀតនេះ អើយបាត់ប៉ុណ្ណេះឯង
ร่วม
អស់កម្លាំង ធំហេងអើយគាត់ មានកម្លាំងហេង
เพื่อ สมทบ ทุนในการสร้างโบสถ์หรือว่า ปัจจัย ในการสร้างความดีให้เกิดขึ้นกับเนื้อกับตัวของเราก็อนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่ง
สาธุอายุวันโนสุขังพลัง
จ้า
เนี่ย
สาธุโอ้
នេះនេះនេះចងដៃលោកអោ
มาลูกเอา
ជីនេះ
ก็มันกอย
អើយ
เอ๊ะใครลูกเอา กลางเอากรุงเทพเลยเหรอ
โอ้ สา
អើយជាល្អស្នុក
กลางเทพบ้านบอก
សប្បាយ អើយ រុំរងាឈឺក្បាលមុខអារោគអារ៉ៃក៏អើយចេញទៅเด้อ
นี่บอกบอกยังนี่เนาะ
เอาสมจองได้ลูกเอาเจ็บกับ เรานั่งเวทนั่งว่าเอาลูกเอา สุขภาพแข็งแรงบ้านเราพังบางพังปูนพังเนี่ยโยมพังสุขพังเสดเด้อลูกเอาเด้
ปัว ปัว
เอ
อโอ้ยครึ่งเนี่ย
ปัว
๊ะ
เอ้ย
ในเจียอ่อนตรงนี้นะ อ่าตุสตุเราในเจียเวียอ่อนในเจียเลียบที่บ้านมัวเราประจำวัดนี่ก็โอ้ยเราจงมีความสุขความเจริญโอ้ยเธอไอ้ก็ไอ้บานจะบนเธอบนนาก็ไอ้บานบนเจริญเจริญครบประการแล้วก็เราจงเจริญเจ
สาธุอายุวันโนสุขังพลัง
ริญนะ องค์ระบาด ไอ้โรคร้ายไข้เจ็บก็ให้หายไป
อืม
เรื่อยๆต่อไปเองเรา สาธุ
ปัวปัว ญาติโยม ผูกคอต่อแขนกัน แค่นี้ก็เนาะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนสบายดี อยู่ดีไม่แห้งกันทุกผู้ทุกคนทั้งในประเทศและต่างประเทศที่รับชมรับชม ขอให้อยู่ดีไม่แห้งอายุมั่นขวัญยืนกันทุกผู้ทุกคนสบายดี